สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ ก็ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม มะละกออีกเช่นเคยนะครับ ก็นี่ครับ พามาดูต้นนี้นะครับ เกิดสาเหตุอะไรขึ้นนะครับ ที่โคนต้นโกโตนะครับโคนต้นโตแต่สูงขึ้นก็จะ เรียวยาวขึ้นไปนะครับดูนะครับเพื่อนๆครับเรียมยาวนะครับ สูงเรียวยาว ดอกก็พอที่จะเริ่มออกนะครับ แต่สูงมากๆนะครับสูงมากๆถ้า เทียบกับต้นข้างเคียงนะครับ นี่ครับ เริ่มให้ลูก ติดดอกให้ลูกแล้วนะครับ ไม่สูงเยอะเกินไปนะครับไม่สูงเยอะเกินไป แต่ต้นนี้นะครับดูดิครับ สูงเรียวเลยนะครับนูนครับ ยังไม่ให้ลูกนะครับพอเริ่มที่จะ แตกตาดอกนะครับอาการแบบนี้นะครับเพื่อนๆอาการแบบนี้ เกิดจาก การปลูก นะครับระยะต้นนะครับ ระยะต้น ของการปลูกนะครับ อย่างแน่นอนเลยครับ ประมาณน้อยกว่าสองเมตรนะครับหรือว่าประมาณสองเมตรนะครับ นั่นก็คือสรุปว่าชิดจนเกินไปนะครับนนครับดูที่ครับต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ชิดจนเกินไปนะครับ เราเว้นระยะห่างระหว่างต้นไว้น้อยเกินไปครับ เขาก็เลยต้องการแสงนะครับต้องการแสง ที่จะ มา สังเคราะห์แสงปรุงอาหารเนี่ยครับ เมื่อเขาขาดแสงไปเขาก็จะโดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรับแสง นะครับเพื่อที่จะรับแสง การปลูกมะละกอใกล้ชิดจนเกินไปนะครับ เป็นผลเสียนะครับ นั่นก็คือให้ลูกช้าต้นสูงเกินไปนะครับ จึงทำให้ขาดโอกาส ของผลผลิตนะครับ เพราะว่าปกตินะครับ สูงประมาณสัก ห้าหกสิบเซนนะครับก็ก็จะให้ดอกเลยนะครับแต่ต้นนี้ สูงประมาณเป็นเม็ดนะครับเม็ดกว่าเลยนะครับของลุงบุญสวนนี้นะครับ เป็นสวนที่ทำการทดลองปลูกอยู่ใกล้บ้านนะครับ เป็นการทดลองนะครับทดลองปลูกนะครับ ก็เลยปลูกชิดไปนะครับ ต้นมักจะ สูงนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ต้นมักจะสูงทั้งนั้นนะครับประมาณหนึ่งเมตรเมตรกว่าๆกว่าที่จะ แตกดอกออกลูกนะครับ นี่เป็นผลเสียของการปลูกมะละกอนะครับ การเว้นระยะห่างของหลุมเว้นระยะห่างของต้นนะครับ ก็สามารถที่จะ สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าการปลูกมะละกอต้องเว้นระยะห่างนะครับอย่างน้อยก็สามเมตรหรือว่าสองเมตรห้าสิบนะครับ ระหว่างแถวนะครับก็ สามเมตรก็ได้สามเมตรกว่าก็ได้นะครับ เพื่อให้เขาเกิด ความโปร่งของอากาศนะครับ แสงส่องถึงนะครับเขาก็จะไม่ โตไม่แบบ ไม่โดขึ้นมานะครับเพราะว่าได้รับแสงอย่างเต็มที่นี่ครับมะละกอที่ การปลูกชิดนะครับ ต้นก็จะ โตอยู่เฉพาะที่โคนต้นนะครับหลังจากนั้น เมื่อเราให้ปุ๋ย ยูเรียนะครับปุ๋ยเร่งโตเขาก็จะ โดขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าต้องการแสงในการสังเคราะห์แสง ในการปรุงอาหารนะครับ จะพยายามที่จะ โผล่ให้พบแสงให้ได้เขาก็เลยต้องยืดลำต้นขึ้นนะครับต้องยืดลำต้นขึ้น จึงทำให้เราเสียโอกาส การติดลูกตั้งแต่แรกๆไปนะครับนี่ครับ อ่าเมตรห้าสิบนะครับประมาณเมตรห้าสิบเพิ่งที่จะติดลูก อ่าส่วนต้นอื่นนะครับก็ประมาณเป็นเม็ดเม็ดกว่าๆทั้งนั้นนะครับมาที่จะออกดอกออกลูกนะครับ นี่คือผลเสียนะครับ อ่าต้นนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ เตี้ยนะครับประมาณหกสิบเซนนี่คือปกติรุ่นนี้เขาก็จะออกดอกออกลูกแต่นี่ครับ ทิ้งระยะไปนะครับเพราะว่า แสงเขาขาดไปนะครับปลูกชิดชิดติดกันเลยนะครับปลูกปลูกชิดติดกันเลย จึงนี่ครับ ปลูกชิดติดกันมากๆนะครับประมาณสองเมตร ต่อต้นต่อแถวนะครับ ก็เป็นการทดลองปลูกนะครับเป็นการทดลองปลูก ก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับศึกษาเรียนรู้ว่า ในการปลูกชิด ถ้ามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆต้องการต้นเยอะๆเขาเป็นผลเสีย เพราะว่า ผลผลิตก็จะได้น้อยแต่ถ้าพื้นที่น้อยๆ ปลูกห่างต้นนะครับก็จะได้ ผลผลิตที่เยอะขึ้นเพราะว่า เขาจะออกดอก ออกลูกได้เร็วนะครับแต่ถ้าชิดก็นี่แหละครับเป็นแบบนี้ครับ ถ้าชิดเกินไปก็เป็นแบบนี้ ต้นจะเรียวสูง เกิดจากการ ต้องการแสงในการ ปรุงอาหารนะครับ สาเหตุนี้ก็ สามารถที่จะ ปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ นั่นก็คือ การปลูก ให้ห่างขึ้นเท่านั้นนะครับ การปลูกให้ห่างขึ้นเท่านั้น ถ้า คิดจะตัดต้นนะครับเพื่อทำสาวนะครับ คิดจะตัดต้นทำเพื่อทำสาวให้เขาเตี้ยลงก็ทำได้ แต่ เมื่อเขาแตก กิ่งออกมาใหม่นะครับเขาก็ต้องต้องการแสงเช่นเดิมครับ เขาก็ต้องต้องการแสงเช่นเช่นเช่นเดิม อ่าต้นเขาก็จะเรียวสูงขึ้นมาแบบเดิมอยู่ดีครับ ก็จะไม่เสียโอกาสไปอีกนะครับ นี่เป็นผลเสียของการ ปลูกมะละกอ ต้องการจำนวนต้นเยอะ อ่าก็เลย ทำให้เสียหายนะครับเกิดขึ้นนะครับ ก็ เป็นวิธีการที่นำเสนอเพื่อนๆนะครับในการปลูกนะครับ ถือว่าเป็นการปลูกผิดวิธีนะครับเป็นการปลูกที่ผิดวิธี ก็เน้น แนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการปลูกมะละกอก็ ให้เว้นระยะห่างต้นเอาไว้ สองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรหรือสามเมตรกว่าๆจะเป็นการดีนะครับ จะเป็นการดีเพราะว่าเมื่อ ระยะต้นและระยะหลุมห่างออกห่างกันนะครับ แสงก็จะส่องถึงนะครับ ต้นมะละกอของเราก็จะ ไม่เลียวสูงแบบนี้นะครับ อีกอย่างนะครับ ถ้าแดดส่องถึง มะละกอของเราก็จะมักจะ โคนรากจะไม่เน่า เชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะครับก็จะป้องกันได้ดีด้วยนะครับ การปลูกชิดติดกันจนเกินไป เมื่อเกิดฝนตกในหน้าฝนนะครับ ภาวะของโรคเชื้อราต่างๆก็ จะป้องกันได้ยากนิดนึงครับเพราะว่าแดดจะส่องไม่ค่อยถึงนะครับ โคนต้นก็อาจจะมีโอกาสเน่านะครับ เป็นความรู้เสริมไปนิดนะครับ วันนี้มาเน้น เกี่ยวกับการระยะปลูกของหลุมของต้นนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ ปลูกระยะห่างเอาไว้ก่อนนะครับ สองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรหรือสามเมตรกว่าจะดีที่สุดนะครับ ต้นจะได้ไม่ เรียวยาวนะครับต้นจะได้ไม่เรียวยาว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเพื่อนๆมา ชม ต้นมะละกอที่เกิดจากการปลูกต้นชิดติดกันจนเกินไปจึงทำให้ต้นเรียวยาวผลผลิต ก็จะเป็นช้า ให้ดอกให้ลูกช้านะครับ ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ช่องลุงบุญพาชมยินดีรับฟังคำติชมของเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจกันต่อนะครับด้วยการ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงบุญเป็นช่องเล็กๆที่ เผยแพร่ ในแนวเกษตรนะครับ YouTube แนวเกษตรให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ฝากนะครับ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ เกือบลืมไปครับท้ายนี้ครับ ก่อนจากไปครับก่อนจาก กันในคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาครับ หากเพื่อนๆคิดปลูกมะละกอก็ให้ ประสบผลสำเร็จนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ